สบายดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาว มื้อนี้ก็มาพบกับไพลินอยู่ในช่องไพลินสาวลาวบ้านนานะทุกคน มื้อนี้ไพลินก็มีภารกิจจากฮ่องเต้ของไพลินนั่นเองเนาะ ก็คือไปแกงบักน้ำเต้าใส่กับซี้นหมูเนาะ บ้านทุกคนเคยกินบ่ หรือว่าบ่เคยกินก็คอมเมนต์มาบอกไพลินแหน่เด้อ อันนี้ก็สิเป็นบักน้ำเต้าของเฮา หรือว่าบ้านทุกคนเอิ้นหยัง ไพลินก็บ่ฮู้คือกันเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอิ้นหยัง ไพลินก็บ่ฮู้ มื้อนี้เฮาก็สิเอามาแกงใส่กับซี้นหมูเนาะ เพราะว่าอีพ่อลาวอยาก ลาวก็เลยสั่งมา ไพลินก็จัดให้เนาะ ออกตลาดไปซื้อซี้นหมอกซี้นหมูมาเนาะทุกคนเนาะ กะเฮาสิไปกะเกียมเครื่อง หรือว่าวัตถุดิบเป็นจั่งใดกะมาเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ ไปทุกคนไปเกียมเครื่องนำกันเลย ขั้นตอนแรกไพลินกะสิเอาซี้นหมูมาซอยเนาะทุกคน ซอยๆ ไปเนาะ ตามเป็นต่อนเป็นคำเลยเนาะ ไพลินสิใส่ทั้งน้ำมันหมู แล้วกะใส่ทั้งดูกหมูเนาะ เพราะว่าอยู่ตลาดมันมีขายแต่แบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตลาดน้อยๆ อยู่ในอันนั้น ไพลินก็สิซอย ซอย ซอยไปก่อนเนาะ เอาตามความมักความชอบของแต่ละคนเลยเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันบ่คือกันเนาะ ไผมักแบบใดกะเฮ็ดแบบนั้น แต่ไพลินสิเฮ็ดตามสไตล์ของตัวเองเนาะ เพราะว่าไพลินก็เฮ็ดครั้งแรกคือกันเนาะ ประสบการณ์เทื่อทำอิดสิเป็นจั่งใด สิรอดหรือสิร่วงนั่นกะมาถ้าเบิ่งนำกันไปพร้อมๆ กันเลย แต่ทุกคนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดไพลินก็บ่ฮู้ แต่ไพลินสิเอาหมูมาซอยเป็นต่อนเป็นต่อนเนาะ เพราะว่าอีพ่อลาวอยาก ลาวเอาบักกะโตน หรือว่าบักน้ำเต้าบ่ทุกคน ไพลินก็บ่จื่อคือกันเนาะ ก็ลืมชื่อแล้ว เพิ่นปลูกเมี้ยนอยู่สวนหั้น เพิ่นก็เลยเอาเข้ามาเนาะ ได้ประมาณสามสี่หน่วยพู้นแหละทุกคน เฮาก็ซอยซี้นแล้ว แล้วเฮาก็สิมาค้างหม้อ เอาน้ำใส่เนาะทุกคน ต้มน้ำให้มันฟดเนาะทุกคน เฮาก็สิถิ่มปะเมี้ยนแบบนี้ แล้วก็เอาขิงเคือเนาะ หรือว่าตะไคร้มาใส่หม้อเฮา แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาหอมบั่วใส่เพื่อความหวานความนัว แล้วก็บักเผ็ดใส่เนาะ หลังจากนั้นก็เอาผงเทวดาลงไป แล้วก็เอาเกลือลงไปเนาะทุกคน ตามด้วยเกลือ แล้วเฮาก็คนๆ หน่อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาฝาหม้อมาปิดเมี้ยนเนาะ ให้มันฟดเนาะ หลังจากที่มันฟดแล้ว ไพลินก็สิทำการเอาซี้นหมูมาลงต้มปะเมี้ยนเนาะทุกคน ให้มันมีน้ำนัวออกมา ให้ความนัวมันออกมา หลังจากนั้นแล้วก็ถิ่มปะเมี้ยนเนาะทุกคน คนๆ แล้วก็ถิ่มปะเมี้ยนหั้น แล้วเฮาก็สิไปซอยบักน้ำเต้า หรือว่าบ้านทุกคนสิเอิ้นหยัง ไพลินก็บ่ฮู้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของไพลิน หรือว่าเป็นประสบการณ์แรกเลยเด้ทุกคน ไปทุกคน เฮาสิไปซอยบักน้ำเต้านำกันเลยเนาะ ไพลินก็สิปอกเปลือกออกเนาะทุกคนเนาะ ไผบ่ปอกก็ได้ หรือว่าจั่งใดก็ไพลินก็บ่ฮู้เนาะ ไพลินก็สิมาทำการผานเปลือกมันออกแบบนี้ แล้วเฮาก็สิไปซอยเป็นต่อนเป็นคำเนาะ ขออนุญาตผานเปลือกมันออกก่อนเด้อทุกคน ถ้าไผบ่ผานก็แล้วแต่เนาะ <laughs> เพราะว่าไพลินก็บ่ฮู้คือกัน เอ้ย หาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เขาก็ต้องฝานออกเนาะทุกคนเนาะ แต่พี่น้องทางฝั่งไทยเคยเฮ็ดกินบ่ หรือว่าเอาไปเฮ็ดอันอื่นกิน บักน้ำเต้านี่เอาไปนึ่งกินกับหมกปูหมกปลา นึ่งกินกับหยังก็แซ่บๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้เฮาก็ปิดมาจากสวนเนาะ มันก็หมากบ่ใหญ่ปานใด แล้วก็บ่น้อยปานใด มันก็อยากแก่แล้วเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็เอามาแก่ๆ เนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็ เอาไปเฮ็ดโอตักน้ำ เอาไปเฮ็ดเยือกอีหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ มันได้ทุกอย่าง ถ้าว่ามันแก่เนาะ แต่อันนี้มันกะยังอ่อนๆอยู่ เราสามารถเอาไปนึ่งกินกับป่นกับลาบกับแจ่วอีหยังกะว่ากันไปเนาะทุกคน ตามความมักความชอบของแต่ละคนเลย ไพลินก็สิเอามาปอกแบบนี้เนาะ ปอกปอกปอกเปลือกมันออก ถ้าไผบ่ถนัดแบบนี้ก็อย่าหาเฮ็ดแบบไพลินเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมีดสิบาดมือเอาเนาะ แต่อันนี้ไพลินก็ชำนิชำนาญแล้วเนาะทุกคน บาดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่มตอนใส่ เฮ้ย บ่แม่นแล้วอันนี้นะทุกคน เว้ามั่วซั่วไปแล้ว เอ้ย เฮาก็มาปาดปาดปาดเนาะ ถ้าไผบ่ถนัดก็ใส่เขียงหรือว่าเอามีดสองคมมาซอยๆออกก็ได้ แต่อันนี้ไพลินถนัดมืออยู่เนาะ ก็เลยว่าซอยแบบนี้เลย ตามความสะดวกสบายของแต่ละคนแต่ละบุคคลเลยเนาะ เพราะว่าไพลินก็สะดวกแบบนี้ แต่ถ้าทุกคนบ่สะดวกแบบนี้ก็เฮ็ดแบบอื่นก็ได้เนาะ เฮาก็สิซอยๆๆปอกๆเอาจนเบิดแล้วเนาะทุกคน แล้วเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำบาดเดียวเนาะทุกคน เฮาสิซอยตัดเป็นตอนเป็นคำลำหลังเนาะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปอกเปลือกก่อนเนาะทุกคน ปอกปอกไปแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเซ็ตๆเขียง แล้วเฮาก็สิแบ่งๆๆจัดการตัดแต่งแบ่งบายเนาะ เฮาก็สิมาซอยซอยเป็นตอนเป็นคำ ถ้าไผมักแบบใดก็ซอย แท้จริงหั้นนะ ผ่าซี่ซะเลยได้ไพลินหั้นนะ เอ้ย แต่บ่แม่นอีพ่อสิด่าหัว <laughs> อันนี้เฮาก็มาซอยตัดๆๆเป็นคำ ถ้ามันตอนใหญ่ก็ซอยครึ่ง ถ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสิเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะทุกคน ตามใจเลยเนาะ แต่ไพลินสิเฮ็ดตามสไตล์ของตัวเอง เพราะว่าเป็นครั้งแรกของไพลินคือกัน ถ้าว่าไพลินเฮ็ดบ่ถูกก็บอกไพลินแหน่เด้อ เพราะว่าการเฮ็ดอาหารบ่มีผิดบ่มีถูก จับได้แบบใดใส่ไปแบบนั้นเลยเนาะทุกคน บางทีก็ลืมได้เอามาใส่นำหลังอีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็ซอยๆๆไปได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เฮาก็สิตัดครึ่งเพื่อการให้มันซอยง่ายขึ้นกว่าเก่า แต่บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่อันนี้เอาความถนัดของไพลินเอง แล้วก็เฮาก็มาซอยๆแบบนี้แหละ ตัดๆๆเป็นตอน ว้าย ทุกคน เหี่ยไปซะซุซะซะ แต่ก็อย่าเถาะ แม่พยาธิมันบ่เห็น <laughs> ฮิฮิ บ่แม่นละ อันนี้ก็เว้ามั่วตัวไปแล้ว เฮาก็ซอยๆจนกว่ามันสิเบิดพู้นแหละ ซอยยักๆแงกๆก็เลยไปตามสไตล์ของตัวเอง อยากซอยแบบใดก็ซอยไปเลยเนาะทุกคน ซอยๆๆๆเป็นตอนเป็นคำ มันจนสิล้นพระธาตุถิ่มแล้วเด้หั้นนะทุกคนเอ้ย ไพลินก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดสิได้น้อยได้หลายส่ำใดไพลินก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
จัก
เฮาก็ซอยๆๆไปเนาะ ก็คือบักกะโตนเอ้ย บ่แม่นบักน้ำเต้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แต่ไพลินเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษโปรดอภัยพ่อแม่พี่น้องทางบ้านหลายๆเด้อ เฮาก็สิซอยๆๆไปจนกว่ามันสิเบิดพู้นแหละเนาะ เว้าก็ติดๆขัดๆ ไพลินก็ต้องกราบขอโทษโปรดอภัยหลายๆเด้อ ฮิฮิ อันนี้เฮาก็สิซอยๆๆเป็นตอนเป็นตอนคำๆไป โอ้ยทุกคน บางตอนก็โอ้ย ใจแท้ก็ผ่าซี่พู้นแหละใส่เนาะทุกคน <laughs> แล้วเฮาก็สิมาทำการล้างน้ำเนาะ ขั้นตอนนี้เฮาก็เอาบักกะโตนเฮาลงไป เก็บใส่เก็บใส่ อยู่พระธาตุใดก็เก็บลงมาใส่โลด โอ้ยทุกคน จักเหี่ยซุเหี่ยซะไป แต่ก็อย่าเถาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ แม่พยาธิมันบ่เห็น เฮ้ย บ่แม่นละอันนี้นะ เฮาก็เปิดน้ำใส่เนาะทุกคน เปิดน้ำแล้วก็ล้างๆๆไปประมาณน้ำหนึ่งสองน้ำก็พอเนาะ แบบสไตล์ฉบับคนขี้คร้านคือเฮาเอ้ย ล้างแบบ โอ้ย มักง่ายสุดๆ เฮ้ย บ่แม่นละอันนี้นะ <laughs> นอกเรื่องแล้ว เฮาก็ล้างๆๆไป แล้วก็ยีน้ำถิ่ม แล้วก็เปิดน้ำใส่ใหม่เนาะ ล้างสองน้ำพอ มันเปลืองน้ำ ค่าน้ำมันแพง เฮ้ย บ่แม่นละ <laughs> เฮาก็ทำการล้างๆๆๆๆ แล้วก็ทำการปิดน้ำ แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะทุกคนเนาะ ถอกออก ฮีน้ำมันออก บางคนสิแช่เมี้ยนกะแช่เนาะทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดหอมบั่วหอมป้อมอยู่หน้าเฮือนเนาะ หอมบั่วหอมป้อมเฮาสู้ชีวิตขนาดทุกคน อันนี้ก็สิเอิ้นว่าหอมบั่วใบบ่ทุกคน บ้านพี่น้องเอิ้นหยังก็คอมเมนต์มาบอกไพลินเด้อทุกคน ไพลินเอิ้นว่าหอมบั่วใบอยู่หน้าเฮือน เฮาก็มาเก็บมาเด็ดเอาเนาะทุกคน ใจแท้ก็ลกเอาเบิดหั้นแหละ แต่ก็อย่าเถาะ ย้านถืกด่าหั้นนะ <laughs> เฮาก็ค่อยเก็บค่อยเด็ดเอาเทื่อละหน่อยเนาะ เพื่อเอาไปกินให้มันได้กินหลายเทื่อ <laughs> เฮาก็ทำการลกๆๆเนาะ คันว่าอันสิดึงเอาอันนี้เฮาก็เลื่อยเอาไปเทื่อละหน่อย ถ้าว่าเฮาลกเอาเบิดนี่ อีแม่ก็สิด่าหัวโลดแล้วเว้ย บ่แม่นละ อันนี้เรามาเห็นเราก็ด่าอีหลีหั้นแหละทุกคน หลังจากที่เฮาได้หอมบั่วหอมป้อมแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งหม้อเฮาเนาะทุกคน แล้วเฮาก็เอาขิงมาใส่ ลืมใส่ขิง ไพลินว่าแล้ว เฮ็ดกินนี่ต้องมีการลืมอีหยังจักอย่างหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเฮาสิเอาผักย่างต่างหญ้า ผัก โอ้ย ผักหญ้าควาย ผักหญ้าหยังก็เอามาลง เว้ย บ่แม่นละอันนี้ ผักหอมบั่วหอมป้อม ผักชีใบเลื่อยอิหยัง เฮาก็เอามาล้างเนาะ ทำการล้างผักย่างต่างหญ้าของเฮา มีหยังก็ใส่ลงไปเบิดเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดเทื่อทำอิดเด้ เฮาบ่ฮู้เฮาสิใส่หยัง เฮาก็กำพึกใส่โลดแล้ว ผักย่างต่างหญ้า ฮิฮิ บ่แม่นละอันนี้นะ เฮาก็ทำล้างไปเนาะทุกคน ทำการล้างไป เอาน้ำหนึ่งสองน้ำพอแล้วเด้อทุกคน ล้างหลายเปลืองน้ำเนาะ น้ำมันแพง ฮิ บ่แม่นละอันนี้นะ มั่วแหละ มั่วแหละ คลิปนี้บ่มีสาระหยังเลย ช่องนี้เอ้ย ก่อนอื่นเบิดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไพลินเด้อ อันนี้เฮาก็ล้างหอมบั่วหอมป้อมเฮาแล้วแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักกะโตน เอ้ย บักกะโตนว่าซั่น <laughs> เอาบักน้ำเต้าเนาะทุกคน เอาบักน้ำเต้าลงหม้อไปเลยเนาะทุกคน เอาลงถอกๆๆลงไป โอ้ย ถอกลงไป น้ำก็เหี่ยสดๆๆ โอ้ย อย่าเพิ่มน้ำหั้นนะ <laughs> บ่แม่นแหละ เฮาก็คนๆๆๆ แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดเมี้ยนเนาะทุกคน เอาฝาหม้อปิดเมี้ยน หลังจากนั้นเฮาก็สิไปเอารสดี รสดีเบิดทุกคน สู้ชีวิตขนาดรสดีของไพลินนี่ก็ เอ้ย จนได้ตัดซองตัดถุงใส่พู้นนะทุกคน คนๆๆๆ โคเล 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 แล้วก็เหย่าๆๆๆ อีหยังกะ คันว่ากระเป๋าเงินเป็นจั่งซี้ก็คือสิดีเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้ก็เว้าหยอกๆขำๆเด้อ เพราะว่ารสดีไพลินขี้คร้านไปซื้อหั้นนะ แบบสไตล์คนขี้คร้านคือเฮาก็ โอ้ย สไตล์นี้แหละเนาะทุกคน รสดีก็บ่ได้ยากเด้ทุกคน คอดซองมาใส่เบิ่งทุกคนเบิ่ง เฮ้ย ความขี้คร้านของไพลินนั่นนะ โอ้ย ไปซื้อกะบ่ได้แล้วเนาะทุกคน มันค่ำแล้ว เฮา อีพ่อมา อีพ่อสิอยากกินข้าวแล้ว ลาวสิฮ้ายหัวไพลินเนาะ เฮาก็ โอ้ย ประดิษฐ์ใส่เลยแหละทุกคน ก็คน คนๆใส่แบบนี้เนาะ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິເອົາຝາໝໍ້ມາປິດມ້ຽນ. ໂອ້ຍ ຄລິບໄພລິນບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ຝາໝໍ້ປິດມ້ຽນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍມາເປີດເບິ່ງທຸກຄົນ ມັນຟົດໆ ເບະໆໆ. ຫຼັງຈາກທີ່ໝໍ້ເຮົາຟົດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິທຳການປົງເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄປເອົາຜັກຫອມບົ່ວຫອມປ້ອມທີ່ເຮົາມີຫັ້ນມາໃສ່ເນາະທຸກຄົນ. ຫອມທີ່ເຮົາໄປເກັບເອົາຢູ່ໜ້າບ້ານຫັ້ນທຸກຄົນ ເອົາມາໃສ່ເພື່ອຄວາມຫອມເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນຫອມ ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນກົມກ່ອມນັ້ນເອງເນາະ. ເຮົາກໍຊິຊອຍໆໃສ່ ໃຜຢາກໃສ່ໜ້ອຍໃສ່ຫຼາຍກໍໃສ່ເນາະ. ອັນນີ້ໄພລິນໃສ່ເພື່ອໃຫ້ມັນຫອມຊື່ໆເນາະ. ຖ້າຊິໄປຫຼົກມາໃສ່ເບິດຕົ້ນຫັ້ນ ອີ່ແມ່ກໍຊິຮ້າຍເອົາເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິຄົນໆໆໆໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ໃຫ້ສ່ວນປະສົມອີ່ຫຍັງເຂົ້າກັນເນາະ. ໜ້າຕາແກງບັກກະໂຕນເຮົາກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ແກງບັກກະໂຕນວ່າຊັ້ນ ແກງບັກນ້ຳເຕົ້າໃສ່ກັບຊີ້ນໝູເນາະທຸກຄົນ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ. ຫຼັງຈາກນັ້ນໄພລິນກໍຊິຊີມເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຊິທຳການຊີມເບິ່ງ ຖ້າມັນໄດ້ການແລ້ວ ໄພລິນກໍຊິໄປຕັດແຕ່ງແບ່ງບາຍຫາເຂົ້າຫານ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄພລິນກໍຊິຂໍໂຕລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ຂໍເອີ່ຍຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.